สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเบียร์นะคะเบียร์นะคะมิตซูสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่กับเจ้า 2 รุ่นนี้เลยค่ะ พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ พร้อมกันเลย 2 คันไปเลยจ้า 2 คันนี้นะคะ เป็นรุ่น HEV เหมือนกันนะคะ MY 25เหมือนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คันนี้ก่อนเนาะคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0.99%นะคะทำดาวน์ที่ 25%ผ่อนนานไปเลย 4 ปีค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น X Force นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับสีขาวมุก ราคาจะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,89,000 บาทนะคะ สีขาวเพิ่มอีก 10,000นะคะ เป็น 1,99,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นรุ่น XPANDER Cross ตัว P นะคะ MY 25ค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 6 ปีไปเลยนะคะ แล้วก็ได้รายการของแถมตามนี้เลยค่ะ มีกันสาดเบ้ารองมือพรม VIP นะคะ แล้วก็ฟิล์มรอบคันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถมิตซูรุ่นไหนนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาหาเซลเบียร์ได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0985166555 นะคะ สนใจมิตซูทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.